มาเกตดูหน้าเคียนนี่จะตักมาจิบหายเลย เขามาเรียกแม่ง กูยืนขวางมันด่ากูไอ้เหี้ยกูว่าทำไม เดี๋ยวคนนักเขียนนะมึงเนาะกูด่ายัดแม่ กูด่า
มีคนมันมีคนอะฮัลโหล
ตีเดียว ไอ้สองตีเอง
โอ้สองตี
เอามาเลยเอา กลัวอะไรล่ะพี่
พี่ได้ก่อน
ตีตายตีกันไม่จบเลย
โอ้โหผมไปตกแดงมาเนี่ยพี่
ไม่มีปืนเลยให้น้อง
ไม่น่าไปทำเล่นเลย เอาหมัดใส่มันพี่เอาหมัดยิงมันพี่เอาหมัดยิงมันเลยเออพี่
นั่นกูว่าแหละ
ใคร อ๋อ
พี่นี่แหละ
เน็ตผมยิ่งปิง
ไปกัน
เลย
ไม่มีปืนไกลเลยว่ะ ไม่มีปืน
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
500ยังมีกู งงว่ะ แอร์ โอ้ย
ไอ้มึงอย่ามาถึงนี่กู
ว่า
มึงบ้าบ่
ฮะ
ฮะ
ยังกว่า
อะไร
ยังก็
ยังก็ เอเค
<laughs>
ไป
มันอยู่ไหนอะ
ตอนนี้บ่
เอ้าอามตายแล้วเหรอ
ไม่มีปืนไกลมีM500เฮีย
ถามว่า กู
เออตาคนเข้าใจบ่
ไปหรอก
บอบอบอ
ดีดมามีตัวดีดมาฮัลโหล
อยู่ใสอยู่ใส
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ตรงไหน แมป
ไม่ เพื่อน
แล้ว
พี่ผมมา อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวยิงมันให้
ยังบนแอร์มึงเลยเนี่ย
มันจะแตกแล้ว ชูไปเลย
บนไหนวะ
บนฟ้ามั่งเฮียหออยู่
VS อะไรมันติดพิษนานยังเนี่ย
เอ็งมียาปะ
สองกล่องพี่
เก็บไว้ ไม่เอ้า
อุ้ยอุ้ย
ตี ตีแล้วไอ้เฮีย
ไปแล้วไอ้เหี้ยไม่อยากเลยเหรอ
ให้พาลงครับ
เอาผม
เออ
เดี๋ยว
ไม่อาจารย์พาลง
เดี๋ยวแอบให้เดี๋ยวแอบ เดี๋ยวแคปให้
เออแคมอะไรแคม ดำดินเลยดำดินลงมาเลย
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ดำดินลงไปเลย แคมใต้ดินนะลงมาเลย
ตาแป๊บเดียว
เหล็ก